ข้างหน้าก็ไม่มีแล้วเพราะเราสังเกตนี่เราก็จะมีไม่มียาเสพติดบุคคลต้องสงสัยเราจะดูว่ามีสิ่งผิดกฎหมายไว้ความครอบครองหรือไม่เราเมื่อเราเข้าทำการตรวจค้นเราก็จะตรวจค้นด้านขวามือผู้ต้องหาก่อนสมมติคนปั๊บเราก็ก้าวเท้าไปปั๊บ ขาเพื่ออะไรเข้าเลยนะมือจับ มือซ้ายเนี่ยจับนี่แหละนะจับคอเสื้อเราก็ดันไปแขนให้ตึง อย่าให้เสียการทรงตัว กางขาขึ้น ให้ผู้ต้องหาเสียกางขาเราก็เตะไปมันเสียการทรงตัวเนี่ยแต่เราเริ่มตรวจค้นนะดูแขนหาเนี่ยเราจะสู้แล้วมองเขาตลอดเริ่มตรวจค้นเราก็มือเนี่ยเราดันให้ตึงให้มันเสียการทรงตัวไปเนี่ยเริ่มตรวจค้นเราก็เริ่มกระเป๋าเสื้อ พอค้นมา ค้นมาที่เอวเราก็ดูจับ ดูรอบมาเอวเราก็ค้นไปตึงค้นไปนะเสร็จแล้วเมื่อเราจะตรวจค้น ขาเรามือซ้ายที่เราจับแขนเสื้อน่ะเราหันละมาจับที่เข็มขัดแล้วดันเข้าไปให้มันเสียการแน่นไปให้มันตึงเตะขาขึ้นไปขาแขนแล้วเราเนี่ย อย่างเงี้ยเราก็แขนเนี่ยตึงนะเดี๋ยวเราเริ่มตรวจค้นไล่ไปหรือมันเราต้องดันให้มันเตะแล้วไปค้นตามขาตามอะไรผลักไป ตึงอะไรก็ว่าไปค้นไป แต่ตาเรามองตาเรามองเขาตลอดเวลาว่าเขาจะต่อสู้จะหลบหนีได้ยังไงไหมพวกเราจะได้ดันหรือทำการจับกุมเราเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างไงมือเราก็หมาวันนี้ต้องใช้มือซ้ายคนละมือขวาเราละมาจับคอเสื้อ นะ เปลี่ยนข้างเท้าขวาเราก็ต้อง อยู่ไหนเราก็ดันไป เพื่ออะไรเพื่อเราได้ดันได้ เหมือนกันเราจะเดี๋ยวเดือยตึงเริ่ม